สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามารีวิวนะครับ ชุดนอนนานะครับ ชุดนอนนา สำหรับพัดลมทีวีนะครับสำหรับพัดลมทีวีหลอดไฟก็เราก็ใช้เป็น LED ไปเลยนะครับ LED DC นะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นอินเวอร์เตอร์เพียวไซเวฟนะครับ แบบหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลง UPS นะครับ เนี่ย ทนนะครับ ทนกว่า switching ทั่วไปนะครับ สำหรับชุดนอนนา นอนไร่นะครับ ก็คือราคาถูกนะครับ ราคา 3,900 บาทรวมส่งนะครับ 3,900 บาทรวมส่งมีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ แผงนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นต่ำตัดนะครับ แล้วจะมีมานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น buck converter นะครับ buck converter ทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ผ่าน buck นะครับ เรา สำหรับใครที่มีแผง 330 หรือ 300 ขึ้นนะครับ 330 400 วัตต์ แล้วก็พวกแผงอมอฟัสนะครับ เราใช้ buck นะครับ เอามาชาร์จ 12 โวลต์นะครับ มาดูกระแสชาร์จอยู่ด้านข้างนะครับ กระแสชาร์จอยู่ด้านข้างก็คือชาร์จอยู่ 7 แอมป์นะครับ ตอนนี้ ชาร์จอยู่ 7 แอมป์ 13 โวลต์นะครับ ใช้แผง 280 วัตต์นะครับ 280 วัตต์มือ 2 นะครับ เวลาขณะทำคลิปนะครับ ก็อยู่ประมาณ 15:30 กว่าๆแล้วนะครับ 15:30 กว่าๆแล้ว ก็คือกระแสชาร์จอยู่ 7 แอมป์นะครับ กระแส input เดี๋ยวจะวัดให้ดู กระแส input นะครับ ก็คือ 2.7 แอมป์นะครับ กระแส output ที่ผ่าน buck converter มาแล้วก็คือ 7 แอมป์ 7 แอมป์นะครับ ก็ใช้แผง 281 แผงนะครับ ในการทดสอบ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ อาจจะไม่เชื่อนะครับ แผง 280 นะครับ แผงเดียวนะครับ ในการทดสอบ ตอนนี้ทดสอบชาร์จแบตนะครับ ตอนนี้ทดสอบชาร์จแบตลิเธียมนะครับ ลิเธียม อยู่ 7 แอมป์นะครับ 7 แอมป์นิดๆนะครับ ทีนี้จะพามาทำเล่นๆนะครับ ก็คือ กลางวันนะครับ เราจะไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เราจะใช้ buck แล้วก็ผ่าน อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ปิด ผมจะปิดนะครับ เรามาดูโวลต์ก่อนนะครับ มาดูใกล้ๆก่อน ตอนนี้ก็คือโวลต์แผงนะครับ 13.3 โวลต์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือโวลต์แบตเตอรี่นะครับ 13.3 โวลต์นะครับ 13.3 โวลต์ ทีนี้ผมจะปิดแบตเตอรี่นะครับ ก็คือใช้ buck อย่างเดียวนะครับ 13.8 นะครับ buck จะทำงานอยู่ประมาณ 14.5 กับ 13.8 นะครับโวลต์จะอยู่ประมาณเนี้ย ดูกระแสนะครับ กระแสไม่วิ่งแล้วนะครับ จะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะครับ ก็คือ buck ก็จะปรับไฟไปที่ 14.5 โวลต์นะครับ เป็นโวลต์ชาร์จของ buck converter เรานะครับ มาดูกระแสที่อินเวอร์เตอร์ดึงไปนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับ กระแสที่อินเวอร์เตอร์กินไปก็ประมาณ 1 แอมป์นะครับ 1 แอมป์ก็คือ 12คูณ1นะครับ เท่ากับ 12 วัตต์นะครับ ทีนี้เราจะมาบวกพัดลมนะครับ พัดลม 2 ตัวนะครับ บวกแต่ละตัวนะครับ พัดลม 1 ตัวเกียร์1นะครับ อันนี้เปิดได้แค่เกียร์2นะครับ เบอร์1นะครับ 3 แอมป์นะครับ บวกอินเวอร์เตอร์ไป 1 แอมป์นะครับ ก็คือ 2.2 แอมป์นะครับ พัดลมกิน 2.2 แอมป์ อินเวอร์เตอร์กิน 1 แอมป์นะครับ ทีนี้จะเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ เปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ 6 แอมป์นะครับ 6 แอมป์นะครับ 6.1 แอมป์นะครับ เปิดเกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ 6.4 แอมป์นะครับ ก็คือโดยที่เราไม่ได้เปิดแบตเตอรี่นะครับ โดยที่ผมไม่ได้เปิดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือโวลต์ที่อินเวอร์เตอร์ผ่าน buck ออกมา เอ้ย แผงนะครับ ผ่าน buck มานะครับ ก็คือแผงสามารถจ่ายนะครับ ได้ 6 แอมป์นะครับ ถ้าเปิดมากกว่านี้ก็มันน่าจะตัดนะครับ เพราะว่าแผงเราจ่ายได้ประมาณ 7 แอมป์ที่เราทดสอบชาร์จแบตเมื่อกี้นะครับ ถ้าผมเปิดแบตเตอรี่เข้าไปนะครับโวลต์แบตเตอรี่จะต่ำนะครับไปดูนะครับ ปึ๊บเข้าไปโวลต์แบตเตอรี่ก็คือ 13.1 โวลต์นะครับ โวลต์ของ buck นะครับก็คือ 13.6 โวลต์นะครับ ก็ข้อดีนะครับ buck converter นะครับ boost ลดโวลต์นะครับ ลดโวลต์มาเป็นกระแสนะครับ กระแส ไม่ได้ทดสอบตอนเที่ยงนะครับ ถ้าทดสอบตอนเที่ยง buck ตัวนี้นะครับ กับแผง 280 นะครับ ได้ประมาณ 10 แอมป์ 11 แอมป์นะครับ ที่เราทดสอบนะครับ หรือถ้าใครมีแผงอมอฟัสนะครับ ก็บอกนะครับ เพราะว่าปรับไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าปรับใส่แผงพวก 330 พวกไอเนี้ยเราปรับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าพวกแผงอมอฟัสนะครับ เราปรับอีกแบบหนึ่งนะครับ กระแส input ก่อนเข้านะครับ input ก่อนเข้าก็คือ 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์ 3.3 แอมป์นะครับ ออกมาเป็น 6.2 แอมป์นะครับ ผ่าน buck converter ทีนี้จะลองเอาไปชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบต อันนี้ก็คือเปิดพัดลมนะครับ 2 ตัว เปิดพัดลม 2 ตัว โดยที่ผมไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้โยกคัตเอาท์ของแบตเตอรี่ขึ้นไปนะครับ โดยที่เราไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการทำงานนะครับ มันจะทำงานยังไงนะครับ จะเปิด ปึ๊บ กระแสที่เหลือไปชาร์จแบตนะครับก็คือ 0.6 แอมป์นะครับ กระแสเขาเหลือไปชาร์จแบต 0.6 แอมป์นะครับถ้าปิดตัวหนึ่งนะครับ ก็จะไหลไปชาร์จแบตนะครับ 3.7 แอมป์นะครับถ้าปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะไหลไปชาร์จแบตนะครับ 6.2 แอมป์นะครับถ้าปิดอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ก็จะไหลไปชาร์จแบต 7.2 แอมป์เลยนะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์กินไป 1 แอมป์นะครับ 12 วัตต์นะครับ อินเวอร์เตอร์กินไป 12 วัตต์พัดลมกินไปตัวละ 10 ตัวละ 20 กว่าวัตต์นะครับ 20 กว่าวัตต์ ก็ ทีนี้จะลองวัดโวลต์นะครับวัดโวลต์ก่อนเข้าบัคนะครับ เราจะรู้ได้ว่าโวลต์แผงเรามาเท่าไหร่นะครับ เราต้องปิดก่อนนะครับเปิบก่อน วัดก่อนเข้านะครับ38โวลต์นะครับ ก่อนเข้า38โวลต์ปุ๊บแล้วก็มาดู ออกนะครับ 14.5 นะครับ ออกมา 14.5 โวลต์นะครับ เข้า 13.8 ตอนนี้โวลต์ทำงานนะครับเหลือ 13.7 โวลต์นะครับโวลต์ที่ ผ่านบัคออกมาแล้วนะครับก็คือ 14.5 โวลต์นะครับ 14.5 ก็เอาไปชาร์จแบตนะครับ